สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ผม ได้มีโอกาสนะครับ ได้ขับรถมา ที่ลานเรือพระร่วงนะครับลานเรือพระร่วง มาเห็นนะครับ เราไม่ได้มาเจอนันทวันนานแล้วนะครับ ค่อนข้างนาน เดี๋ยวผมจะ มาแล้วนะ โอ้โห เสียงดังฟังชัดครับ วันนี้ลงน่าจะเป็น ครับ โอ้โหครับดูสุดยอดครับ จะอ้อมยังไงวะ โอ้โห สุดยอดครับ ครับ สุดยอดครับ สุดยอด กระจกบานตะไทยครับ บอกเลย เดี๋ยวหาที่จอดนะครับ โอ้โห เสียงนะครับ สนั่นครับ สนั่น ครับเนี่ยฮะ ดูไม่ได้กันแล้วกันครับ โอ้โห สั่นหมดครับ บอกเลยสั่นครับ สั่น สั่นมากครับ ซุปเปอร์บิ๊กนันทวันครับ สุดยอดครับ สุดยอดนะครับ หนังกลางแปลงจังหวัดสุรินทร์ครับ ผมต้องหาที่จอดครับ คือตอนนี้แฟนพันธุ์แท้นันทวันเยอะมากนะครับ เข้าไม่ได้ครับ อันนี้มันเป็นอ้อมผ้านะครับ อ้อมผ้านะไม่มีที่จะจอดนะครับ นะฮะ ปะทะรถแห่ครับปะทะรถแห่ ปะทะรถแห่ครับนะฮะ ปะทะรถแห่ครับ ผมจะวนๆเอานะ เพราะว่าผมจะไม่เข้าไปถ่ายในงานนะครับ จะไม่เข้าไปถ่ายในงานนะครับ เพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์นะครับ เนี่ยฮะเรานานๆทีเราได้มาเจอทีหนึ่งครับ นะรถก็จะเยอะเป็นปกตินะครับ เป็นพิเศษเลย นะครับ นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถ ใครจะมาก็มานะครับ วันนี้ มีรถแห่หนึ่งชุดหนึ่งคันนะครับ ผมก็วนก่อนสักครู่หนึ่ง โอ้โหครับเสียงสนั่นนะครับสนั่นหวั่นไหว หมุนก่อนแป๊บหนึ่ง ข้างนอกก็เอานะอยู่แต่แค่ข้างนอกก็เอานะ ไม่เอาไกลครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการไลฟ์สดนะครับของนันทวันด้วยนะครับ นานๆทีผมมาทีนะ ผมได้มาดูนะครับ มาที่จอดก่อนนะครับ แบบอยู่ในรถนี่แหละครับไม่ลงนะครับเพราะว่า ตรงนี้ก็เอานะ <laughs> โอ้ยอยากเข้าไปถ่ายข้างในมากเลยครับท่านผู้ชมครับ แต่ต้องแบบ คนอันนี้จริงๆนะ ต้องคนรู้จักกันจริงๆพอดีผมมีคนรู้จักคนหนึ่งนะที่ อยู่สุรินทร์นะครับ โอ้โหครับเสียงสนั่นหวั่นไหวนะฮะ อันนี้มันแจ้งมันสว่างนะครับมันมองไม่เห็นนะจอแต่อย่างน้อยก็ยังพอมีบ้างนะครับ ต้องแบบคนรู้จักกันจริงๆอ่ะเดี๋ยวต้องเราจะต้องไปทำช่องเดี๋ยวคุยกับเขาให้นะครับเพราะว่าผมมีคนหนึ่งครับชื่อนันทวัฒน์ผมพอรู้จักเขาอยู่ นะครับก็ยังพอที่แบบ อันนี้ได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมขอตั้งลำแป๊บหนึ่ง ขอเวลาสักหนึ่งนิดหนึ่งครับ คนบ้านเดียวกันนะครับ โอ้โหนันทวันสุดยอดครับ ไม่ลงแล้วครับไม่ขอลงนะ จอวันนี้น่าจะประมาณ เท่าไหร่จอเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ วันนี้ฉายไม่เต็มจอวันนี้ปล่อยโปรเจคเตอร์ไม่เต็มจอนะครับ ปล่อยไม่เต็มจอนะครับ วันนี้นะครับ D559 นะครับ D559 นะครับ ที่เรือพระร่วงนะครับ ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้นันทวันนะ เดี๋ยวจบเพลงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ตัดภาพนะครับ โอ้มันภาพมันค้าง <laughs> ภาพมันค้าง ค้างครับ อยู่บนเวทีเนี่ยนะค้างครับ ไปต่อไม่ได้ครับ น่าจะร้อนครับ เพราะว่ามันไลฟ์สดเนี่ย ไลฟ์สดมันร้อนมากนะครับ รถก็จะเริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นี่หลายหลายคันอยู่นะ โอ้โหเสียง สองคันแล้ว เสียงสวยครับ แต่ดูฉบับเต็มก็ไปดูในไลฟ์สดนะครับ ในไลฟ์สดของนันทวันภาพยนตร์แล้วกันนะครับ
เย็นสบายสบาย วันวันหัวใจวันวัน อ๋อเดี๋ยว
นะครับ ก็ เดี๋ยวให้ไปชมเอาในไลฟ์สดนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ